สามแปด
สามสิบแปดติ วันนี้เราก็สิแก่ยางไปลานยางสดนะครับ ไปขายกัน บ่รู้ว่าตอนนี้ราคาเท่าใดแล้วนะครับ แต่ว่าเทื่อล่าสุดนะครับ ผมไปขายราคายี่สิบบาทเนาะ ตอนนี้บ่รู้ว่าราคาจะเพิ่มขึ้นบ่หรือว่าลดลงเนาะ แต่ผมว่า น่าจะเพิ่มนะครับ บ่ซั้นก็อาจจะอยู่ส่ำเก่าเนาะ บ่น่าจะลดลงหรอกครับ ตอนนี้ผมก็ขอขับรถไปก่อนนะครับ ระยะทางจากอ่าหน้าผมไปลานยางสดนะครับก็ประมาณยี่สิบกว่าโลเนาะ เดี๋ยวพอฮอดแล้วผมก็สิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งต่อนะครับ ตอนนี้ขับรถก่อนเด้อ
ลูกน้องเอ๋ย
ยางบ่หลายดอก ฮะ
ลูกน้องเอ๋ย
ไปแล้ว หาคนบ่ทันได้เนาะ บ่มีผู้ใดอยากกรีดยางทางนี้
อืม กันเด้อ
อันนี้ผมมันสิขอสั่งเทื่อละรอบเดะ สีอั่นน้ำเงินกับสีแดง สั่งเทื่อละรอบ
เจ็ดละรอบ
ครับ
ไปเบิดระบบลูกน้องไปยังคน
จักเขาไปไสบุนี่เป็นจั่งใดบุ มันบ่คุ้มรึจั่งใดวะ บ่คุ้มบ่แบ่งครึ่งอะ
นี่ยาม แรงมันก็ธรรมดาแหล้ว
โอ้ย ฝนตกบัดนี้ แต่ว่าฝนมันก็ตกนั่นล่ะวะ
ออกไปบ้าน
ฝนตกแล้วมันเลยเฮ็ดให้คนบ่ได้ยางอยู่นี่
สามแปด
สามสิบแปดติ ถุงแดงนั่นคือสิบ่ส่ำถุงนี้ดอกติ เขียนมันเดียวกันก็ได้ครับ แต่ว่าสั่งคนละรอบซื่อซื่อ
อย่างจะขั้นทั้งเบิดอย่างนี้
โอ้ย บ่สามสี่พันบ่ครับ แต่ว่ามันบ่มีคนกรีดเดี๋ยวนี้
มีคนจีบเลย
อั่น เจ้าของกรีดอยู่นี่ก็ สองร้อยเองเดะนี่ มันก็ยากนำฝนล่ะ ฝนเร่ง น้ำท่วมสระเบิดแล้ว
น้ำขึ้นแล้วบ่
ขึ้นคักเลยครับ ช่วงหว่างใดนี่ ฝนตกมาถี่ถี่นี่ แปลกตาเลยล่ะ
สองหก
ห่างกันสิบกว่าโล หลังจากสั่งยางมาแล้วเนาะ ผลผลิตยางเจาะนะครับห้าสิบต้นเราได้สามสิบแปดกิโลนะครับ อ่าแล้วก็ ยางกรีดนะครับจำนวนร้อยกว่าต้นนะครับได้ยี่สิบหกโลนะครับ ครับผมนี่แหละความต่าง พอมาชั่งกิโลแล้วก็แฮ่งชัดเจนขึ้นนะครับ สรุปว่ายางเจาะเรานี่มันมันก็ได้หลายอยู่เดะครับที่แรกผมนึกว่ามันสิสูสีกัน แต่ความเป็นจริงคือ ยางเจาะนะครับต้องได้หลายกว่านะครับ สามสิบแปดกับยี่สิบหกนะครับห่างกันอยู่สิบสองกิโลเลยนะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบจำนวนต้นกันแบบว่าเป๊ะๆอีหลีนะครับยางกรีดก็ยังสู้ยางเจาะบ่ได้นะครับ นอกจากว่าผลผลิตยางกรีดแต่ละมีดนะครับมันสิได้หลายกว่านี้นะครับจั่งสิสามารถเทียบเท่าหรือว่า อ่าได้หลายกว่ายางเจาะได้นะครับ เพราะว่าเราก็ จากตัวอย่างที่ผมเฮ็ดก็คือยางเจาะนะครับมันห้าสิบต้นนะครับแล้วก็ยางกรีดนะครับเกินหนึ่งร้อยต้นแน่นอน ก็ถ้า ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบต้นนะครับผมก็ตีให้ไปเลยว่าหนึ่งร้อยต้นนะครับก็คือสองเท่าของห้าสิบต้นจากการเจาะนะครับ ถึงยางที่ผมเฮ็ดนะครับสิบ่ได้กรีดเต็มที่ทั้งเบิดแปดมีดนะครับแต่ว่ามันก็กรีดได้สี่มีดนะครับถ้าสมมุติว่ามันยางห้าสิบต้นส่ำกันนะครับ ก็ถือว่ายางเราน่ะได้แปดมีดนะครับเพราะว่า ยางมันหนึ่งร้อยต้นเนาะ พอกรีดสี่มีดคือกันถ้าเอามารวมกันมันก็เป็นแปดมีดนะครับ แต่ว่ายางเจาะเราเนี่ยมันห้าสิบต้นนะครับ สรุปว่ายางเจาะก็ได้หลายนะครับได้หลายกว่า ตัวนี้มันมันจำนวนน้อยเนาะมันก็เลย ส่งบ่หลายก็แค่สิบสองโลนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นหลักร้อยล่ะถ้าเกิดว่าผมเจาะหลายกว่านี้ล่ะครับมันสิต่างกันหลายส่ำใด สมมุติว่า ยางจากห้าสิบต้นเป็นห้าร้อยต้นล่ะครับมันสิต่างกันจั่งใดล่ะ ถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันเปลี่ยนเพิ่มเลขศูนย์เข้าไปอะครับต่างกันหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับก็ถือว่าหลายเลยนะครับห่างกันตั้งว่าหนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับก็เอาลองเอาหนึ่งร้อยยี่สิบคูณจำนวน อ่าราคายางเบิ่งนี่ล่ะครับว่ามันสิเป็นจำนวนเงินเท่าใดแต่ว่าราคายางมื้อนี้นะครับที่ผมเห็นป้ายคือสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับก็บ่ถึงยี่สิบบาทเนาะ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอาบิลไปขึ้นเงินนำเพิ่นเนาะ โอ้ยตาย เป็นผู้บ่าวไทบ้านเป็นเกษตรกรนำบ้านนำไร่นำนาก็มันเงินพันมันก็หายากจั่งซี้ล่ะครับ อันนี้ล่ะครับการเป็นผู้บ่าวไทบ้านเนาะเป็นคนอยู่นำไร่นำนาเงินพันเงินร้อยนี่ก็ถือว่าหายากแล้วครับ ผมมาขายยางนะครับผมใช้เวลาสิบห้ามื้อเนาะ สรุปผมเฮ็ดรายได้ไปหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ โอ้ยคิดแล้วท้อเนาะ คิดแล้วก็ท้อเนาะครับ ถ้าเราเฮ็ดงานอ่าค่าแรงขั้นต่ำเนาะมื้อสมตีสมมุติไปเลยมื้อละสี่ร้อยเนาะ สี่สองแปดสี่สามสิบสองนะครับเฮ็ดงานสามมื้อก็ได้เงินพันสองแล้วเนาะครับ หรือเฮ็ดงานสี่มื้อก็ได้เงินพันหกเนาะ หักค่ากินค่าหยังแล้วก็สิเหลือพันกว่าๆนะครับ ก็จั่งซี้แหละครับ การเป็นผู้บ่าวไทบ้านเป็นคนไร่คนนานะครับ เงินร้อยเงินพันมันก็หายากหาซา สำหรับผู้ใดที่มีการมีงานมีหยังดีๆเฮ็ดก็จงภูมิใจแล้วก็ดีใจโลดเนาะครับ มัน บางทีเราอยู่ในจุดหนึ่งเราก็สิรู้สึกว่า อ่ารายจ่ายรายหยังเรามันบ่พอเราก็สิบ่พอใจกับงานที่เฮ็ดนะครับเราก็สิมองขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนาะว่าคนที่ เขาเฮ็ดได้หลายกว่านี้ได้หลายคือเขาก็สิดีเนาะแต่ก็เบิ่งผมไว้นะครับ ผมเฮ็ดงาน สิบห้าสิบหกมื้อเนาะผมจึงได้เงินพันสอง สำหรับผู้ใดมีงานมีหยังดีๆเฮ็ดอยู่สบายอยู่ห้องแอร์หรือว่าอยู่ในร่มในเงาหรือว่า เฮ็ดงานสี่มื้อได้เงินพันหกอะก็ภูมิใจโลดครับ ดีใจกับงานที่เจ้าของได้เฮ็ดแล้วก็ภูมิใจ เต็มที่กับสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดโลดเนาะครับ ก็เบิ่งผมเนี่ยผมเฮ็ดงานบ่ได้เป็นเวล่ำเวลาเนาะบ่ได้มีเข้างานแปดชั่วโมง โอ ที บวกเพิ่มหยังอะผมก็ต้องตื่นตีห้าตื่นหกโมง หรือว่าดึกดึกสองทุ่มสามทุ่มก็ยังอยู่ในสวนยางอยู่ก็ยังกรีดยางอยู่จั่งซี้เนาะครับก็อยากสิถามล่ะครับว่ามันสิไปใช้อิหยังครับมันก็เฮ็ดหยังได้บ่หลายเนาะ เงินพันกว่าบาทเนาะครับผมเติมน้ำมันรถที่มาแก่ยางสามร้อยก็หายไปแล้วไหนจะ ค่า อุปกรณ์ค่านั่นนู่นนี่เกี่ยวกับยางอีกค่ายาค่า อิหยังกับยางอีกครับที่ที่หักไปอะ มันจะเหลือเงินแท้แท้เท่าใดเนาะครับประมาณนี้ครับ ผมก็เทหน้าตักไปแล้วเนาะอย่างน้อยผมก็สิเอาทุนคืนนะครับ จากการที่ลงทุนไปหมื่นกว่าบาทเนาะเกี่ยวกับระบบเจาะยาง
สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับ